สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าคนไทยไม่ได้โง่ อดีตบิ๊กข่าวกรองซัดแหลกสองโมฆะบุรุษ เนื้อหาใจความเนี่ย แนวหน้าอ้างอิงจากข้อเขียนของนันทิวัฒน์สามารถ นันทิวัฒน์สามารถเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติมาก่อนนะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยให้หัวข้อว่าโมฆะบุรุษ เนื้อหาใจความเนี่ยนันทิวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ครับ คนเราบางคนนี่ก็แปลกนะครับ นึกว่าตัวเองเนี่ยเก่งซะเต็มประดาเลยทั่วไทยไม่มีใครเก่งเกินกูอีกแล้วนะครับ ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองพรรคที่ตัวเองสร้างถูกยุบแล้วยุบอีก แต่กลับไปเสนอหน้าขึ้นเวทีหาเสียง ไปเที่ยวชี้นำให้เลือกลูกน้องของตัวเอง แต่เลือกตั้งกี่ครั้งกี่ครั้งแพ้แล้วก็แพ้อีกไม่เคยหยุดส่องกระจกดูตัวเองรูปชั่ว หรือว่าเป็นตัวซวย หรือว่าเป็นตัวสกัง เข้าที่ไหนบ่อนแตกที่นั่นแหละครับ ส่วนอีกคนนึงก็แปลกไม่รู้ว่าต้องแกล้งป่วยแต่เสือกเจอเสนอหน้าไปทั่วทำตัวให้กลางไว้โชว์ตัวว่าเก่งไม่มีใครเกิน อวดเก่งสั่งโน่นสั่งนี่ชี้โบชี้เบสร้างภาพระวังนะครับเดี๋ยวจะเจอข้อหาครอบงำพรรค ไหนบอกว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานไม่ใช่แหละครับ เห็นซ่าไปทั่วเลยแล้วจะหาว่าไม่เตือนนะครับวันนี้เนี่ยคนไทยไม่ได้โง่นะครับตาสว่างหมดแล้วครับ